สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับวันนี้นะครับผมมีรถมือ 2 สวยๆนะครับเอามาให้ลูกค้าได้รับชมนะครับแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับคันนี้จะเป็น C43 Coupe นะครับคันนี้มากับชุดแต่งแบบเต็มๆนะครับออกไปนี่หล่อเลยนะครับบอกราคากันก่อนคันนี้ 2,790,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ เดี๋ยวพากันดูกันด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งแบบ AMG นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแนว AMG นะครับอันนี้ก็คือลูกค้าเปลี่ยนมานะครับ ดูกันเลยสีดำนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนมานะครับเป็นของ BBS นะครับอันนี้เบาแล้วก็แข็งแรงนะครับ4วงนี้ก็ประมาณ 150,000 นะครับถ้าผมเช็คราคาอยู่นะครับประมาณ 150,000 นะครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ในชุดนี้จะเป็นมีชุดเบรกด้วยนะครับลูกค้าก็เปลี่ยนมาชุดนี้เป็นของ AMG นะครับ จานเปลี่ยนจานใหญ่มานะครับทั้งชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 300,000 นะครับที่ลูกค้าแต่งมา สำหรับเบรกนะครับล้อ 150,000 เบรกอีก 300,000 นะครับ แล้วก็ไล่มาที่ด้านข้างครับอันนี้ก็จะเป็นฝาครอบแบบ Kevlar นะครับ แล้วก็จะมีชายด้านล่าง ชายตรงนี้นะฮะ ก็จะเพิ่มความดูสปอร์ตให้กับรถอีกนะฮะ แล้วมาดูในส่วนของ เนี่ยล้อด้านหลังนะครับ ชุดเบรกอันนี้ก็จะเปลี่ยนมาใหม่ถ้าลูกค้า ที่เห็น AMG ทั่วไปนะครับจะเป็นเล็กกว่านี้นะฮะอันนี้ก็คือแบบใหญ่เลยลูกค้าเปลี่ยนมาไหมครับเหมาะกับขับซิ่งเลย นะฮะ เรามาดูชุดด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาใหม่นะครับเป็น Kevlar นะครับ ใหญ่ๆเท่ๆเลยแล้วก็ ด้านล่างนะครับเปลี่ยนชุดปลายท่อใหม่นะครับเป็นท่อเหลี่ยม อันนี้ก็เป็น Kevlar นะครับเปลี่ยนมา แล้วก็ชุดท่อทั้งเส้นเลยนะครับเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ประมาณแสนกว่าบาท 150,000 ประมาณนี้ครับลูกค้าบอกประมาณแสนกว่าบาท ปรับท่อเปิดปิดปรับเสียงได้ นะครับ ดูมุมกว้างนี่จะดูแบบ เข้ากันมากเลยนะครับรถสวยนะครับ ดูสปอร์ตขึ้นนะครับได้ชุดแต่งสีขาวแล้วมันตัดกับพวกเนี่ยครับมันจะดูสวยหลังคา C43 ก็จะเป็นหลังคา นะครับ ภายในนะครับ สีดำด้ายแดงเป็นเอกลักษณ์ของ AMG อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น Dinamica นะครับถ้ารถแต่งทั่วไปเขาก็จะเรียกว่า Alcantara ใช่แต่ของ Benz จะเรียก Dinamica นะครับตัวนี้จะเป็นหนังเหมือนหนังกลับนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Kevlar นะครับลูกค้าหุ้มใหม่ทำมาใหม่ สวยๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะได้ยินชัดหรือเปล่านะครับ โอเค เสียงอาจจะออกไม่เยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือว่ามี ตัววาล์วสามารถเปิดปิดได้นะครับ เนี่ยลูกค้าทำมาอันนี้คือเงียบนะครับ อันนี้ปิด ก็จะเงียบลงเวลาแบบเข้าบ้านหรือว่ากลางคืนหนีแฟนออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปิดเบาๆไว้นะครับพอเปลี่ยนเปิดปุ๊บมันจะเป็นวาล์วไฟฟ้านะครับ เสียงก็จะดังขึ้น เร้าใจเข้าไปอีกแล้วครับก็วิ่งดีขึ้นนะครับที่ถามลูกค้าลูกค้าก็บอกว่าวิ่งดีขึ้นโล่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ ครบเลยนะฮะแล้วดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 65,743 นะครับ ถามว่าเยอะไหมก็ถ้าเทียบกับรถ AMG ก็ถือว่า พอดีนะครับรถคันนี้ก็ จำนวนปีอะไรมันก็เยอะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของปีนะครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูด้วยว่าห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ สำหรับราคานะครับอันนี้ลืมบอกไปนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 2,790,000 เนาะบอกไปแล้วในส่วนของราคาแต่ว่าอันนี้ก็คือสเปคของรถนะครับ CC ก็อยู่ 2,996 CC นะครับแรงบิดสูงสุด 520 นิวตันเมตรแล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 367 แรงม้านะครับที่ถือว่าแรงมากๆนะครับ top speed ก็ 250 นะครับไม่ต้องไปขับเร็วขนาดนั้นก็ได้ครับแต่ว่าขับสนุกแน่นอนนะครับคันนี้ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 290,000 บาทนะครับผ่อนต่อเดือนก็ 52,810 บาทนะครับแล้วคันนี้ได้อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือ ผมแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้เลยนะครับ3 ปี ซื้อรถมือ2เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้รับประกันกันขนาดนี้ของผมรับประกันให้3 ปีเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเข้าศูนย์เบนซ์ได้ทุกศูนย์เลยนะครับไม่ใช่แค่ที่นี่นะเรากล้ารับประกันกล้าการันตีนะครับตัวนี้ แล้วก็ ดูเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่อง V6 นะครับนี่ เครื่อง 3,000 V6 นี่เดี๋ยวต่อไปอาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับรถเครื่องใหญ่ๆก็จะไม่ทำแล้วเครื่อง 43 รุ่นใหม่ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 แล้วก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับให้มันขับแรงขึ้น แต่ว่าเครื่องใหญ่อย่างนี้เสียงเพราะๆแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้มีแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็อาจจะต้องรีบตัดสินใจนิดนึงนะครับ การันตีสวยๆครับคันนี้ ครับสำหรับรายละเอียดของคันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับถ้าอยากเข้ามาดูรถคันจริงก็เข้ามาได้เลยนะครับที่ Benz BKK Auto House กาญจนาภิเษกนะครับ เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ลูกค้าผมซื้อกับผมไปตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ก็ไม่มีชนหนักไม่มีแบบโดนน้ำจมน้ำอะไรไม่มีแน่นอนนะครับเพราะผมดูแลมาตั้งแต่แรกการันตีได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID ไก่เบนซ์ KAIBENZ นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับกดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ เดี๋ยวผมจะมีทั้งรีวิวรถใหม่ การทดลองขับ รถมือ 2 สวยๆแบบนี้นะครับก็จะเอามาลงรีวิวในช่องให้ดูเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ